เรามาดูอีกหนึ่งแอปพลิเคชันที่น่าสนใจของหน้าจอ บี ซี สามหกศูนย์ แอล สอง ของ เอส วาย เอ็ม ซี กันนะครับ ก็คือแอปพลิเคชัน Weight Out Feed นะครับ โหมด เจ็ด นะครับ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่ใช้ในลักษณะของการปล่อยน้ำหนักออกจากถังชั่งนะครับ อาจจะเป็นการปล่อยน้ำหนักออกจากถังชั่งเพื่อเติมในในแพ็กเกจในถังหรือในถุงนะครับ หรือว่าเป็นการปล่อยน้ำหนักออกจากถังชั่งเท่าๆกันทุกๆครั้งนะครับ โดยที่แน่นอนครับไม่จำเป็นต้องใช้ พี แอล ซี ในการควบคุมนะครับ โดยเราเริ่มจากการกดปุ่ม Start นะครับ ตัวหน้าจอก็จะไปสั่งให้วาล์วปล่อยน้ำหนักออกจากถังชั่งนะครับ ถ้าเราตั้งไว้ สองร้อย นะครับ ก็จะปล่อยออกทีละ สองร้อย เท่าๆกันทุกครั้งนะครับ พอกดครั้งต่อไปก็จะปล่อยน้ำหนักออกจากถังชั่งอีก สองร้อย นะครับ กดครั้งถัดไปนะครับ หน้าจอก็ไปสั่งวาล์วเพื่อปล่อยน้ำหนักออกจากถังชั่งนะครับ เท่าๆกันทุกครั้งนะครับ เรามาดูลักษณะของการ wiring หรือการต่อสายในแอปพลิเคชันนี้กันนะครับ ซึ่งแน่นอนจะเห็นว่าตัวนี้จะไม่จำเป็นต้องใช้ พี แอล ซี ในการควบคุมเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับด้วยการต่อ supply นะครับเข้าที่ terminal ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ แล้วก็ load cell เข้าที่ terminal นี้นะครับ ในส่วนของตัวสวิตช์ที่เป็น start stop นะครับ ก็เป็นลักษณะของ dry contact จาก push button switch แค่นั้นเองนะครับ ต่อเข้าที่ terminal นี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวที่เป็น output นะครับ ก็จะเป็น dry contact นะครับ มาต่อเพื่อ control load ที่เป็น อาร์ หนึ่ง และ อาร์ สอง นะครับ โดยที่ตัวสวิตช์ตัวนี้นะครับ จะเป็นสวิตช์ของการ start เพื่อปล่อยวัตถุดิบออกจากถังชั่งนะครับ แล้วก็ อาร์ หนึ่ง จะเป็นตัวควบคุมตัววาล์วตัวนี้นะครับ เป็นการเติมวัตถุดิบเข้ามาในถังชั่ง กรณีที่วัตถุดิบที่เหลืออยู่ในถังชั่งนะครับ เหลือเท่ากับหรือน้อยกว่า target ที่เราต้องการปล่อยออกจากถังชั่งนะครับ แล้วก็ อาร์ สอง นะครับ จะเป็นตัวควบคุมวาล์วที่ปล่อยน้ำหนักออกจากถังชั่งนะครับ นี้เรามาลองดูวิดีโอการเซตค่านะครับ ฟังก์ชัน weight out ของตัวหน้าจอ บี ซี สามหกศูนย์ แอล สอง กันนะครับ ก็จะมีการตั้งค่า เอฟ สองจุดหนึ่ง ให้เป็น เจ็ด นะครับ เอฟ สองจุดสี่ ก็คือค่า upper limit ในการที่จะเติมน้ำหนักเข้ามาในถังชั่งให้ได้ตามค่าที่ตั้งไว้ ในกรณีที่น้ำหนักเหลือน้อยกว่าหรือเท่ากับค่า target ที่เราตั้งไว้ในการปล่อยน้ำหนักออกแต่ละครั้งนะครับ แล้วก็ สองจุดห้า จะเป็นค่า target ในการที่เราจะปล่อยน้ำหนักออกจากถังชั่งในแต่ละครั้งเท่าๆกันนะครับ ดูที่วิดีโอนะครับ เริ่มต้นด้วยการกดเข้าไปที่ฟังก์ชัน สองจุดหนึ่ง ก่อนนะครับ เราตั้งให้เป็น เจ็ด นะครับ หลังจากนั้นก็ สองจุดสี่ นะครับ เราจะตั้งไว้ที่ สองร้อยเก้าสิบ แล้วกันนะครับ ในกรณีที่น้ำหนักเหลือน้อยเกินไปก็เติมสั่งให้เติมเข้ามาในถังชั่งให้ได้ สองร้อยเก้าสิบ นะครับ เพื่อทำงานต่อ แล้วก็ สองจุดห้า จะเป็น target ในการปล่อยน้ำหนักออกจากถังชั่ง เราตั้งไว้เป็น หนึ่งร้อย แล้วกันนะครับ แล้วก็ enter นะครับ หลังจากนั้นก็ออกจากโปรแกรมแค่นี้เองนะครับ ทีนี้เรามาลองดูวิดีโอการสาธิตการทำงานนะครับ เริ่มด้วยการกดปุ่ม start นะครับ ตอนนี้หลอดไฟสีแดงก็จะสั่งให้เติมน้ำหนักเข้ามาในถังชั่ง เพราะว่าตอนนี้ถังชั่งเป็นศูนย์นะครับ ไม่มีน้ำหนักอยู่นะครับ เราก็จะเอาน้ำหนักเข้าไปเติมให้ได้ตามที่เราตั้งไว้นะครับ ก็คืออย่างน้อยต้องเป็น สองร้อยเก้าสิบ นะครับ ตอนนี้ผมชั่งให้ หนึ่ง ลูกเท่ากับประมาณ หนึ่งร้อย นะครับ ก็เติมไปประมาณ สาม ลูก พอเติมเกิน สองร้อยเก้าสิบ ตัววาล์วก็จะสั่งเป็นหลอดไฟสีเขียว ก็คือสั่งวาล์วเพื่อปล่อยน้ำหนักออกจากถังชั่งนะครับ พอเราเอาน้ำหนักออก หนึ่ง ก้อนคือ หนึ่งร้อย นะครับ ก็จะกลับมาเหลือค่าน้ำหนักที่เหลืออยู่ในถังชั่งก็คือ สองร้อย นะครับ พอกดครั้งต่อไปก็จะเปิดวาล์วสีเขียวเพื่อสั่งให้เปิดเอาน้ำหนักออก พอเอาน้ำหนักออกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะมาโชว์ค่าน้ำหนักที่เหลืออยู่ในถังชั่งก็คือ หนึ่งร้อย นะครับ พอเราจะกดครั้งต่อไปทีนี้จะไม่ทำงานแล้วนะครับ สีเขียวก็จะเป็นสีแดงเพื่อสั่งเติม เพราะว่าตอนนี้น้ำหนักในถังชั่งเหลืออยู่ หนึ่งร้อย ซึ่งเท่ากับหรือน้อยกว่าหนึ่ง เอ่อ target ที่เราจะตั้งไว้นะครับ ก็จะสั่งให้เติมเข้ามาก่อนนะครับ เติมให้ได้ สองร้อยเก้าสิบ นะครับ เสร็จแล้วก็จะไปสั่งเพื่อให้เปิดวาล์วให้ปล่อยน้ำหนักออกจากถังชั่งได้เลยนะครับ เราก็เอาน้ำหนักออก แล้วหน้าจอจะจะกลับมาโชว์ค่าน้ำหนักที่เหลืออยู่ในถังชั่งก็คือ สองร้อย นะครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนง่ายๆนะครับ แล้วก็วิธีการเซตง่ายๆในลักษณะของ weight out นะครับ ก็จะเห็นว่าในลักษณะของการต่อและการใช้งานแบบนี้เนี่ย เราไม่จำเป็นต้องใช้ พี แอล ซี ในการควบคุมเลยนะครับ